สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับทิดหนวดในเวลาบ่ายโมงพี่น้องมื้อนี้ หลังจากตัดหญ้ารอบเช้าแล้ว ฝนทำท่าสิมาอีกแล้วพี่น้อง ก็เลยสิมาตำหมักแตงพี่น้อง มาดาม ขอมาอีกแล้ว มาพี่น้องมา สำหรับผู้ที่กดติดตามให้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆรวยๆครับโชคๆมันๆ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันละกดก็กดพี่น้อง
วันนี้วันลอยกระทง ฝนมาซะงั้น
บ่รู้อยู่ป่า ลอยกระทงบ่
วันนี้วันลอยกระทง
ไปลอยกระทงเหรอจ๊ะ ผักกับพี่น้อง ข้าวปุ้น ต้มหน่อไม้
เอามาลองชิมหน่อยดิจืดยังหน่อไม้
หมักแตงนี่ต้องเป็นหมักแตงหน่อยพี่น้องตำมันจังแซ่บ ตอนใหญ่ๆอีกหน่อย สดมันจังกรุบกรุบดีพี่น้อง
อิ่มแล้วกินนู่นกินนี่กิน <laughs>
อิ่มได้ยังไง
เอา ก็หิวก็กินข้าวไปหน่อยนึงแล้ว หน่อยเดียว เธอจะตำเต็มถาดเลยเหรอล่ะ
เต็มถาดดิ ต้องบักมาเนาะพี่น้อง แตงหน่อยๆ
แตงลูก
<laughs> ซับง่าย <laughs> อะไร
<laughs> เธอบอกว่าแตงลูกนี้สวยมากเลยนี่นี่ สวยเป็นคนเลือก
หย่องจะคล้องอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เอามันสวยไหมล่ะให้เขาดูดิ ทั้งขาวทั้งอวบน่ะ
นั่นไง เพิ่นก็อยู่ว่าเพิ่นขาวเพิ่นอวบเลยเนาะ
ไม่ไม่ขาวแต่ว่าอวบอยู่
อวบระยะสุดท้าย
เออ
โอ้เบิ่งว่าสิบ่หลายคือจังหลายอยู่บัด
เป็นยังไง สี่ลูกก็พอบอกแล้วเพราะเลือกมามีแต่ลูกลูกอวบ
เอา กินกินให้มัน เศร้าอยากไปเลยเนาะพี่น้อง กินให้มันหายอยากไปเลยทีเดียวไปเลย ขนมจีนไม่ใส่หรอก
เอาไว้กินกลับเหรอ
มะเขือเทศพี่น้อง
หนูอยากกินนะลูกป้าแตมอยากกินเหรอครับ ป้าแตมอยากกินด้วยนะครับ
อ๋อ น้าวใส่เบ็ดเปียกไปเลย สำนีก็ได้การละ เขย่าก่อนดื่มพี่น้อง เบื้องโหลดพี่น้องทับพี่ <laughs> มาดามเห็ดหัก ก็เลยต่อดามใหม่พี่น้อง แบบยาว นี่ <laughs> โอ้ย
ต้องยืนขึ้นตามนั่นน่ะ สูงเกิน
สิไปซื้อเพื่อนกับว่าไว้พี่น้องหาก็ซื้อมาใหม่พี่น้อง
แบบนี้แหละมันทน
แบบนี้
ซื้อมาใหม่เดี๋ยวมันก็หักอีก
แข็งโป๊กเลยบาดนี้ สุดรสสุดรสของแสบ
ถ้ายาวกว่านี้อีกนิดนึงเอานึกว่าไม่พาย นั่นแหละลงคลองพายไปได้เลย บอกว่าให้ยืนตาม
นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องไปไปไปพี่น้องกิน น้ำกันพี่น้องบ้านนี่ มามาครับพี่น้องมา
สวัสดีค่ะ
<laughs> มากินน้ำมาดาม เมนูมาดามอยาก ที่หนวดจัดได้ตลอดพี่น้องคันว่าเรื่องตำ มาเด้อพี่น้องเด้อเสียบน้ำกันครับ
มะระเหี่ยว
สดเลยพี่น้องตำ บักตะแรง ตอนนี้ไงพี่น้อง ในลูกปลานิ่นทอดพร้อมพี่น้อง
แม่กินข้าวก่อนนะคะ
อืม พอดีเลย
อืม
กับเส้นพอดีเลย เผื่อให้มันเค็มหน่อยหนึ่ง เอ้า บ่ใช่ ต้องแบบนี้พี่น้อง
อร่อยไหมลูก
โอ้ยไปแล้วปลาปล่อยลอยน้ำไปแล้ว ปลาหลายผลเนาะ
อ่ะ ฝั่งนั้นทำไมมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่เขาทอดไว้อะจองอยู่ไหน มั่ว
เอา ไปยายเจ้า นั่งพิษขางเองเนาะพี่น้อง หกขึ้นก็เก่าพี่น้อง ส่งผม
พอๆกับหญ้าในสวนเลย
บอกคือเอาเจย น้ำไม่พี่น้อง กินน้ำบ่ท่านพี่น้องฝนตก หน่อไม้ไหมครับ
แช่น้ำเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ ไม่กรอบ
กรอบเหมือนเดิมแซ่บเหมือนเดิม เนาะพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
เบิ่งไม่ครกเป็นตะไลเถอะ ลงถาดเป็นตะเบิดไว้เถอะ เนาะ
ว้าย กินมากินมาเริ่มอิ่มแล้ว
อืม
วันน้อยไม่น้อยนะเยอะอยู่
อีกเดือนสองเดือนที่ได้กลับบ้านพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปเที่ยวมุกดาหารพี่น้อง ขึ้นไปหาเหรียญผู้ หรือว่าจะไปหาลุงพล <laughs> หาลุงพลนะ
ไปเกาะกระแสเขาเหรอ
อืม ดังไงแล้ว อืม แล้วเขาพี่น้อง มันบ่หิวเขากินแบบนี้ก็ดูได้
อืม
อืม
มาเลย
ปลานิล นอนโทษ โอ้ย
เป๊ะ
อืม ฝากไปเนาะไก่ก็ได้
ชื่อชื่อไก่
เลิกไปแล้ว
แล้วมันจะกลับไปเป๊ะเหมือนเดิมเดี๋ยวก่อน อื้อหือ แม่น
อ่ะ
แน่นแล้ว
อิ่มแล้ว
กินขนมจีนไปจับหนึ่งแล้ว ก็กว่าพ่อจะตำเนาะกินมะพร้าวกินข้าวไปแล้ว
ตัดหญ้ากำลังมัน
อืม กินเสร็จก็เอามาจัดต่อ
แบบแซ่บพี่น้อง แบบแซ่บ
โดนก้างมันทิ่มอ่ะ
อืม
เจ็บดิ
ดีแล้วโดนข้างปลา
อะไร
ปลา เฮ้ย มาดูแถไก่ ไงลูก เครื่องกำลังติด อืม
อืม
อ๋อเบิดเลยพี่น้อง อืม
มันเกี่ยวหนังปาก <laughs> หางปาก
สุดยอดพี่น้อง สุดยอด
แซบแสบดาก
อืม
อืม
อืม อืม
ไม่ได้กินหลายวันด้วยเนาะ
เรือเดิน
อืม อืม อืม
จะข้ามบนพี่น้อง อืม
มันก็ได้แค่คำเดียวนะมันหมดแล้ว
ในการในการพี่น้องในการในการอะไร
โอ้ยอย่าขวดแรง มันเสียวแค้ว
เธอเป็นคนที่ไหนอะ
ฉันเป็นคนทุกที่แหละเธออยู่ที่ไหนฉันก็เป็นคน ซึมซับไง อืม ดีๆนะเดี๋ยวเส้นขนมจีนเจาะจมูกนะ
โอ้ยโอเคพี่น้อง แปลนเอือดเตือดบาทเนี่ย เหลือปลาไว้
กินกับข้าวต่อ
ช่องตัว ไปกินกับข้าวแรง
อันนี้ อันนี้ของทิดหนวดอันนี้ของมาดาม
โคตรยุติธรรมพี่น้อง
มันก็เท่ากันเนี่ยเนาะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเนี่ยมันเท่ากันมันก็เท่ากับตัวคนนั่นแหละ
เอาพี่น้อง ฝากอีกเท่านึงเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิดหนวดกับมาดามในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในเหตุคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้ว ขอบคุณหลายๆครับผมขอให้เฮงรวยๆครับผมสุขุสุขคน ผู้ใดบ่ทันละกด กดให้ทิดหนวดนำพี่น้องคำว่าติดตามพี่น้อง ขวามือ ตัวหนังสือสีแดงๆครับผม ซ้ำนั่นกะถือว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อทิดหนวดกับมาดามแหละครับผม สุดท้ายขอให้พี่น้องพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตราย สวัสดีครับ